หมึกย่างค่ะหัวฟาดเลยค่ะหัวฟาด
ชอบที่สุดเลยเวลาอั้มรีวิวอ่ะ มันทำให้เราแบบว่าอยากใช้อยากกิน ผลิตภัณฑ์นั้นๆเลยอ่ะ อั้มเป็นคน ติดดินนะ นิสัยตลก น่ารักเป็นกันเองกับทุกคน ก็อยากให้ทุกคนส่งกำลังใจให้อั้มนะ คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันมันก็ไม่แน่ไม่นอนอ่ะเนาะ อะไรที่มันเป็นของเรา มันก็จะเป็นของเรา อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ เจ๊ฝากติดตามรับชมภาพยนตร์ทิดน้อยของอั้มด้วยนะ
Okay.
เป็นกำลังใจให้อั้มกันเยอะๆ ไปดูภาพยนตร์กันเยอะๆนะ แล้วก็ละครก็จะ on air แล้วด้วย ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย
Okay. Okay. Yeah.